ตัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุพุนตุเยเทวาสัมมาสังฆาดุราเทพดาโจทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ทางทิศบูรพามีนามว่าเท้าตตารตาเป็นประธานกอมจังบริวารหน่วยใหญ่ ข้าได้ขอเชิญท่านจงเสด็จลงมาอนุโมทนาภากฐินทานนำฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ทุกตนทุกองค์ก็ข้าถือ สาธุ อ้าวหันหน้าไปทางทิศใต้หรือทางทิศทักษิณบ้านเนี่ยตอดมาแม่เออมา ผู้ถือผ้า สุนันตุพุนตุเยเทวาสัมมาสังฆา ดุราเทพดาเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ทางทิศทักษิณนี้นามว่าท้าววิรุฬหะเป็นประธานพร้อมทั้งบริวารหน่วยใหญ่ ข้าได้ขอเชิญท่านจงเสด็จลงมาอนุโมทนาภากฐินทานนำฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ทุกตนทุกองค์ก็ข้าถือ สาธุ ไปบาดในทางทิศปัจฉิมเด้อทางทิศตะวันตกบาดมาไปทางหันทางทิศละมา ค่อยๆหัน สุนันตุพุนตุเยนเทวาสัมมาสังฆาดุราเทมบันดาลเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ทางทิศปัจฉิม มีนามว่าท้าวท้าววิรุฬหะเป็นประธานท้าววิรูปักขะเป็นประธานพร้อมทั้งบริวารหน่อยใหญ่ ข้าได้ขอเชิญท่านจงเสด็จลงมาอนุโมทนาภากฐินทานนำฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ทุกตนทุกองค์ก็ข้าถือ สาธุ ทางทิศเหนือเด้อบัดนี้เด้อ สีทิศ สุนันตุพุนโตเยเทวาสัมมาสังฆาดุราเทมปันดานเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ทางเทศอุดรมีนามว่าท้าวกุเวโรราชเป็นประธานพร้อมทั้งบริวารน้อยใหญ่ข้าได้ขอเชิญท่านจงเสด็จลงมา อนุโมทนาภากฐินทานนำผงข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิดสาธุ มามาข้างหน้าพี่บาดนี้เอาหันหน้าไปสู่ทางอาสน์สงฆ์เด้อบาดนี้แล้วละมาเทวดาตีน้ำน้ำลูกความ ข้ามาบ่เบิด เออ ต่อไปก็ น้อมจิตน้อมใจจะพาน้อมถวายผ้ากฐินทานพร้อมทั้งบริวาร ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปภาคณมการังกโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สะปริวารัง กฐินะ จีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัคราตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐิน ทาน พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเม ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ ให้แก่มารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกองค์ จงมาอนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญในวันนี้ ท่านทั้งหลายที่ตกทุกข์ ขอให้พ้นเสียจากทุกข์ ท่านที่ถึงสุขแล้ว ขอจงได้รับความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
วางไว้ก่อน ต่อไปพระสงฆ์จะได้ อุปโลกกฐิน เพื่อให้โยมได้ทราบว่า